ใช่ป่ะครับ
ใช่ใช่พี่จะเล่าเล่าข่าวก่อนที่เป็นข่าวที่เราเป็นข่าวก่อน
ได้ครับ
ครับ สวัสดีครับวันนี้ เอ็มอดุลรัตน์นักแสดงช่องเจ็ดอยู่กับพี่แจ็คในไลฟ์สดของ daradaily ดอท คอม นะครับสวัสดีครับเอ็มครับ
สวัสดีครับพี่แจ็คครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้ที่ขอเวลาเอ็มก็คือเมื่อสองสามวันก่อนมีข่าวเล็กๆชิ้นหนึ่งเกี่ยวกับนักแสดงช่องเจ็ด ทำทำขนมคิดขนมเทียนขาย
ครับ
คือที่มาคุยกันวันนี้เพราะว่า ดาราทุกคนก็ไม่ใช่ว่าเป็นมหาเศรษฐี ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ครับ ในภาวะโควิด สิบเก้า แบบนี้ ในภาวะที่กองละครหยุดถ่ายในภาวะที่เศรษฐกิจถูกแช่แข็ง ทุกคนมีอะไรลุกขึ้นมาทำได้ก็ต้องควรทำ
ใช่ครับ
เอ็มเล่าหน่อยว่าที่ลุกขึ้นมาทำขนมเทียนเนี่ยมันจุดเริ่มต้นมันยังไงครับ
คือเอ่อต้องต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วขนมเทียนเนี่ยคุณคุณพ่อคุณแม่เอ็มเนี่ยจะทำในช่วงเทศกาลตรุษจีนกับศาสตร์จีนในทุกๆปีซึ่งเขาทำมาเกือบสามสิบปีแล้วครับ
ครับ
แล้วปีนี้เป็นปีแรกที่เอ่อทำขายนอกเทศกาลเนื่องจากพอเอ่อมีคำสั่งให้ทุกคนอยู่ที่บ้านมี social distancing
ครับ
คือไม่ให้ไปอยู่รวมกลุ่มกันในพื้นที่เยอะแยะอะไรเงี้ยครับผม
อืม
เอ่อพออยู่บ้านปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดเกิดความเบื่ออะไรเงี้ยครับแล้วก็มันมีความเครียดหลายๆอย่างก็เลยเริ่มที่จะหากิจกรรมเล็กๆน้อยๆทำกินกันเองตอนแรกคือเอ่อทำขนมเทียน
ครับ อืม ครับ
กินกันเองแล้วก็ถ่ายรูปลง Facebook ปกติแต่ปรากฏว่าเอ่อมีเพื่อนๆใน
อืม
Facebook เขาสนใจแล้วก็อยากกินด้วยอยากเอ้ยอยากลองจังเลยว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับทีนี้ก็เลยเกิดเป็นไอเดียปิ๊งขึ้นมาว่าเอ้ยถ้าอย่างเงี้ยเราลองทำขายดูไหมแบบเป็นช่วงนอกเทศกาลดูอะไรเงี้ยครับก็เลยตรงนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วพอทำขายปุ๊บก็ได้รับผลตอบรับที่ที่ดีเลยครับ
อืม อืม ครับเดี๋ยวฮะข้างหลังเห็นมีคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมให้ให้ให้พี่กล่าวสวัสดีคุณพ่อแม่ก่อน
ครับ
<laughs> พ่อสวัสดีฮะ
พ่อครับคุณพ่อครับ
ครับ ครับคุณแม่สวัสดีครับ
อันนี้ ครับ
ครับอืม อ่ะเอ็มครับ
ครับผม
อืมก็ ขายได้กี่กี่วันละฮะที่เราทำขนมเทียนเนี่ย
เอ่อตอนนี้ยังยังไม่ถึงเดือนเลยครับเพิ่งถ้าถ้านับจริงๆคือเพิ่งขายไปสามล็อตเองครับผม
อืม อืม
เพิ่งขายไปสามล็อตแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทำเอ่อล็อตที่สี่ที่จะทำส่งในวันที่ยี่สิบสี่เมษายนครับ
อืมเป็นเป็นเป็น ออเดอร์งานอะไรยังไงมั้ยหรือว่าลูกค้ามาจากไหนฮะแฟนคลับหรือยังไงฮะพอ
เอ่อเอ็มก็ลงในช่องทางส่วนตัวของเอ็มครับคือลงใน Facebook ครับผม
อืม
แล้วก็จะมีเพจนะครับเป็นเป็นเพจที่เอ่อเอ็มจะทำเกี่ยวกับขนมหวานนะครับซึ่งซึ่งเป็นขนมหวานที่ทางบ้านเอ็มทำเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้จะทำเป็นแยมขายแต่ตอนนี้ก็เลยมาลงเป็นเอ่อขนมเทียนนะครับผมเอ่อชื่อเพจว่าวันจักรครับ
ครับ ครับ อืม วันอะไรนะฮะอีกอีกครั้งหนึ่ง
เอ่อ เอ่อวรรณจักรครับวรรณจักร
อืม ครับครับครับอ่ะ
ใช่ครับ ครับผม
ก็เดี๋ยว
เพจวรรณจักรนี่คือเอ็มก็จะลงทุกทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับขนมเทียน
ครับ
เอาไว้นะครับเราก็จะมีสองไส้ครับมีไส้เค็ม
ฮะ ฮะ
นะครับซึ่ง ก็จะเป็นการเอา ถั่วนะครับถั่วเขาเรียกว่าถั่วทองใช่ไหมครับแม่
ครับ
อ่าเป็นเป็นเป็นถั่วทองเอามา ผัดนะครับเอามาผัดคลุกกับเครื่องเทศแล้วก็มีการปรุงรสสูตรพิเศษจากจากคุณแม่นะครับที่ลูกค้าก็โอ้โหติดติดกันเต็มเลย <laughs> ครับผม
อืม อืม อ่ะ เดี๋ยว มีเวลาช่วงนี้เราดูเข้าไปดูหน่อยว่ากระบวนการเท่าที่เราจะดูได้ในช่วงนี้สาธิตให้ดูหน่อยว่า
ได้เลยครับ
เอ็มทำอะไรยังไง
นี่ครับผม อ่าต้องเริ่มต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนตอนแรกครับอ่า เนี่ยคุณพ่อนะครับคือคุณพ่อเนี่ยจะเป็นคนเตรียมเรื่องใบตองนะครับ
ครับ <laughs> ครับอืม
เตรียมใบตองคือเขาก็ตอนแรกเนี่ยพอได้ใบตองมาจะตัดมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพ่อก็จะจะตัดให้มันกลายเป็นวงกลมแบบนี้หลังจากนั้นเนี่ยจะนั่งเช็ดใบตองทีละใบทีละใบนะครับเพื่อที่จะให้มันสะอาดแล้วก็พร้อมที่จะเอามาห่อขนมนะครับจากนั้นเนี่ยคุณพ่ออีกเช่นกันนะครับก็จะเป็นคนตัดไส้ขนมอันนี้คือที่เห็นอันเนี้ยเป็นเป็นไส้ไส้เค็มนะครับที่ยังไม่ได้ปั้น
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
นะครับผมซึ่งพอเมื่อปั้นเสร็จแล้วจะกลายเป็นลูกแบบนี้
อืม
อ่ากลายเป็นลูกแบบนี้นะครับ แล้ว อ่านะครับทีนี้ปุ๊บอันนี้คือแป้งนะครับผมแป้งแป้งขนมนะครับซึ่งก็เป็นสูตรพิเศษของคุณแม่คือจะไม่ใช่แป้งธรรมดาคุณแม่จะมีลูกเล่นก็จะมีใส่ฟักทองอัญชันมันม่วง
ครับ
มันป่านอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะให้แป้งมันนุ่มขึ้นนะครับแล้วก็
อืม
จะเอามา ห่อกับไส้นะครับเป็นแบบนี้
อืม
นะครับผมแล้วคุณแม่ก็จะค่อยๆ ห่อใบตองจีบใบตองซึ่งต้องบอกว่าขั้นตอนในการห่อเนี่ยคุณแม่ทำได้เพียงคนเดียวเท่านั้น
<laughs>
นะครับผม เนี่ยครับเนี่ยอันนี้คือจะเป็นส่วนหนึ่งของไส้เค็มครับแล้วพอหลังจากที่ได้นะครับอันนี้คือ
อืม
พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอันนี้ก็จะเราเราใส่ซึ้งเอาไว้เตรียมที่จะขึ้นนึ่งครับผม นี่ครับ
ฮะ
โดยโดยรวมแล้วกระบวนการก็จะประมาณประมาณนี้ครับผมไส้หวานก็จะเป็นแบบเดียวกันแต่
อืม
ไส้หวานเนี่ยจะเป็นมะพร้าวนะครับมะพร้าวเอามาคั่วกับถั่วทองแล้วก็กับงาดำคั่วก็จะเป็นไส้หวานที่มีกลิ่นหอมของงาดำด้วยครับ
ครับ อืม ครับอืมนึ่ง กี่ชั่วโมงฮะชั่วโมงหนึ่งได้ไหมฮะสอง
อะไรนะครับ
เวลาเรานึ่งเนี่ยนานไหมครับของขนมเทียน
ขนมเทียน ขอโทษนะครับพี่พี่แจ๊คครับ
นึ่งนานไหมครับ
นานหมายถึงว่าระยะเวลาในการทำเหรอครับ
ใช่ครับหมายการนึ่งอะฮะ
อ๋อในการนึ่งประมาณประมาณกี่นาทีครับประมาณหนึ่งชั่วโมงครับใช่ครับ
อืมครับครับ
หนึ่งชั่วโมงนึ่งก็จะก็จะสุกเลยครับผม
อืมครับก็
ใช่เอ็มก็อ่าคือขนมก็จะทำใหม่จะทำใหม่คืออย่างตอนเนี้ยครับที่เห็นก็คือเดี๋ยวจะอ่ามีลูกค้าสั่ง ด้วยในวันพรุ่งนี้ซึ่งเอ็มก็จะต้องไปเดี๋ยวเขาคุณแม่ทำเสร็จคุณแม่จะขึ้นนึ่งเราจะต้องรอขนมลงมาพักแล้วก็ผมก็จะวิ่งไปส่งในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับ ครับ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 
ครับ
เราทุกวันนี้เราขายไงเล่าพี่ฟังหน่อย ชิ้นเท่าไหร่
อะไรนะครับ
เราขายยังไงฮะเดี๋ยวนี้ ราคา
อ๋อเอ่อเป็นเป็นเซตครับผมเอ็มจะจัดเป็นเอ่อเซตที่หนึ่งนะครับเซตที่หนึ่งจะมียี่สิบลูกนะครับ
ครับ
ยี่สิบลูกราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับเซตที่สองสามสิบลูกราคาเอ่อ
อืม
ลูกประมาณสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ
อืมครับ
เซตที่สามก็สามสิบลูกนะครับ เอ่อ
อืม
ยี่สิบสามสิบเซตที่สามสี่สิบลูก
ครับ
อ่าราคาสามร้อยยี่สิบบาท
อืม
แล้วก็เซตที่สี่ห้าสิบลูกราคาสี่ร้อยบาทครับผม
ครับครับก็ก็
ทุกเซตไม่ว่าจะลูกค้าลูกค้าจะ เป็นเซตไหนก็ตามนะครับเอ่อ
ฮะ
จะคิดค่าส่งแค่หกสิบบาทนะครับไม่ว่าจะอยู่ไกลขนาดไหนคือเอ็มขับรถไปไปส่งทุกที่เลย
อืมแว้น
อยู่รังสิตเอ็มก็ขับไปส่งรังสิตเอ็มคิดค่ารถแค่หกสิบบาท
แว้นไปเลย
เองครับขับขับขับไปเองครับ
ครับครับ เอ็มกลับมาที่เรื่องงานการละครเราหน่อยตอนนี้ ถ่ายค้างอะไรอยู่ไว้บ้างครับ
อะไรนะครับพี่พี่จ๋าครับ
เอ็มถ่ายละครอะไรค้างไว้อยู่ช่วงนี้ฮะ
ละครใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ่อละครเอ็มเพิ่งถ่ายเรื่องสมบัติมหาเฮงจบไปครับผม ตอนนี้ก็กำลังรอ
อืม
on air อยู่ครับคือเห็นเห็นเห็นพี่ๆเขาแจ้งว่ากำลังอยู่ในช่วงตัดต่อครับผม
ครับอืม
แล้วก็ รอ on air ครับ
อืม
แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเอ่อเรื่องเอ่อ In Time with You ครับผมซึ่งอันนี้ถ่ายทำเสร็จแล้วตัดต่อเสร็จแล้วแล้วก็เอ่อ on air ที่จีนไปเอ่อเรียบร้อยแล้วแต่ดันไป on air ในช่วงที่ เอ่อโรคระบาดกำลังระบาดพอดีนะครับก็เลยเงียบๆไปแต่ยังไม่ได้
อืม
on air ที่ไทยครับผม
อ๋อมีซีรีส์ที่จีนว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะของของเอ็ม เป็นเป็นซีรีส์ใช่ไหมเป็นซีรีส์เหรอฮะที่ที่ on ที่จีน
อ๋อใช่ครับใช่ครับผมเป็นซีรีส์ครับซึ่งเล่นกับพี่เป้อารักษ์แล้วก็อ่าพี่โมมนชนกครับผม
อืม อืม อืมครับ
ใช่ครับ
ครับไอ้ขนย้อนมาที่ขนมหน่อยเนี่ย ไกลๆอย่าง ปทุมหรือว่า
โอ้
นครในไปไปไปถึงไหมไปส่งไหม
ไปครับไปไปหมดเลยครับปทุมก็ไปเอ่อรังสิตก็ไปบางนาก็ไปสมุทรปราการ
อืม อืม
ไปคือ แค่คือทั่วทั่วพื้นที่กรุงเทพแล้วก็
อืม
คนเลยครับคือ
อืม
ส่งหมดเลย
ครับก็ก็เป็นอีกหนึ่งงานการที่ ที่ทำได้ในช่วงโควิด สิบเก้า นี่ดีกว่าจะอยู่เฉยๆใช่ไหมของเอ็ม
ใช่ใช่ใช่ครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ย ว่ามันมันเสี่ยงไหมกับการที่ออกไปเจอผู้คนในช่วงนี้ก็ค
ครั่บ
อนข้างเสี่ยงครับคือเอ็มก็มีการดูแลตัวเองครับคือ
อืม
ใส่มาสก์ตลอดทุกครั้งที่ไปส่งนะครับแล้วเอ็มก็จะใส่
อืม
มือตลอดนะครับคือ จะเปลี่ยนคือเปลี่ยนถุงมือในในทุกครั้งที่ลงไปส่งลูกค้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะติดสเปรย์แอลกอฮอล์ไปตลอดคือให้ให้ลูกค้าเขารู้สึกว่าปลอดเขาขนมที่เขาสั่งไปเนี่ยปลอดภัยด้วย
ครับ อืม ครับ
อะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะ
นั่นแหละแล้วก็ที่ต้องที่ต้องเดินทางไปส่งเองอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ถ้าเรา delivery ผ่านผ่านแอปพลิเคชันต่างๆที่มีให้บริการเนี่ยครับ
ครับ
ค่าส่งค่อนข้างแพงนะครับ
อืม
ซึ่งขนมเอ็มราคาถูกอยู่แล้วแล้วมีบางเจ้าที่อยู่ถึงสายไหมครับค่าส่งเขาปาไปสี่ร้อยกว่าบาทแพงกว่าค่าขนมอีก
ครับ <laughs>
นะเขาก็ไม่กล้าสั่งกันเขาเขาก็เลยบอกโอ้ยสั่งค่าส่งสี่ร้อยกว่าบาทเขากินไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
มันก็เลยทำให้มันคิดเออจะทำยังไงดีที่จะให้คนได้กินขนมของคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้คนกินขนมอร่อยอร่อยผมก็เลยอ่ะโอเคงั้นถ้างั้นอ่ะเราไม่ไม่เอาอะไรเลยคือ อ่าค่าส่งที่คิดหกสิบบาทเนี่ยครับ
ครับ
ได้มาจากลูกค้าสมมติสิบคนเอ็มก็ได้เติมน้ำมันแล้วได้แค่ค่าน้ำมันก็วิ่งได้รอบกรุงเทพแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คือคิดแค่นี้เลยครับผมแค่อยากให้ทุกคนได้ทานขนมที่คุณแม่ทำ
อืม ครับอ่ะสุดท้ายเอ็มฝากร้านขนมเทียนในไลฟ์สดของพี่นะฮะ
ครับผมก็ ขนมเทียนนะครับชื่อว่าวรรณจักรขนมเทียนแม่อัมพรนะครับ
ครับ
แม่อัมพรก็เป็นชื่อคุณแม่ของผมเองนะครับผม
ครับ
ก็สามารถติดตามได้ที่เพจนะครับชื่อว่าวรรณจักรนะครับวอแหวนรอเรือรอเรือนอนเนนจอจานไม่หันอากาศกอไก่รอเรือครับวรรณจักร
ครับ อืม
ครับสามารถ search ใน Facebook ได้เลยนะครับแล้วก็ กดติดตามแล้วก็ ดูโปรโมชั่นต่างๆและสามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะครับผม
ครับขอบคุณครับที่ให้กำลังใจนะครับเอ็มฮะ
เช่นกันนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทางพี่แจ็คแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนนะครับรวมถึงคนดูที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับก็ เราจะผ่านไปด้วยกันครับสู้ไปด้วยกันครับผม
ขอบคุณครับเอ็มฮะสู้ๆครับ
ขอบคุณมากครับพี่แจ็คครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับ